สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
หลังจากเกิดเหตุเขื่อนแตกบริเวณชายฝั่งทะเลสาบตงถิง ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศจีน ที่ตั้งอยู่ในมณฑลหูหนาน ได้พบรอยแตกที่มีความยาว สองร้อยยี่สิบหก เมตร จากนั้นได้เกิดน้ำเอ่อล้นจากบริเวณที่กั้นเขื่อน ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องอพยพประชาชนราว หกพัน คนออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน ตามการรายงานระบุว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เรียกร้องให้มีการกู้ภัยและบรรเทาทุกข์อย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยกระทรวงจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินได้ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า สองพันสามร้อย นาย รถยนต์เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และเรือหลายสิบลำเข้าช่วยปิดกั้นช่องระบายน้ำเพื่อสร้างแนวป้องกันชั้นที่สอง และช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์จากน้ำท่วม พร้อมทั้งรัฐบาลกลางได้จัดสรรเงินบรรเทาทุกข์เพิ่มเติม ห้าร้อยสี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท สำหรับมณฑลหูหนานและพื้นที่ประสบภัยอื่นๆ โดยการรายงานล่าสุดระบุว่ายังไม่มีการรายงานถึงผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ อย่างไรก็ตามจีนกำลังเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายในช่วงฤดูร้อน โดยเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ ประชาชนเกือบ สองแสนห้าหมื่น คน ถูกอพยพไปทางตะวันออกของจีนแล้ว เนื่องจากพายุฝนทำให้แม่น้ำแยงซีและแม่น้ำสายอื่นๆในพื้นที่มีระดับน้ำสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนและการดำเนินชีวิตของประชาชน